ท้าทุกความสำเร็จใหม่ ISUZU FRR
โอเค
สวัสดีค่ะ
โอเค สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ พบกับออยอีซูซุคิงยนต์นะคะเซลออยแล้วก็
ครับ อันนี้เซลน้อยอีซูซุคิงยนต์ครับ
โอ้โหวันนี้
วันนี้เราอยู่กันที่ไหนครับพี่อ้อย
เราอยู่ที่เขื่อนลำนางรองค่ะน้อย ตอนนี้ฝนกำลังโปรยปรายเลยนะคะ
โอเคครับ ได้ครับ วันนี้เรานำรถบรรทุก FRR สองร้อยสิบ แรงม้า คันด้านหลังนี้ของเรานะครับ
อ่า
มาให้ทุกท่านได้รับชมแล้วก็มาพาทุกท่านมา ทดลองขับรถด้วยนะครับผม
ใช่ค่ะก็คือวันนี้เรามีแขกพิเศษด้วย
อ่าฮะ
นอกจากชมรถนะคะ แล้วเรายังจะมีการพาลูกค้าไปทดลองขับจริงบรรทุกจริงด้วยเลย
โอเคครับ แต่วันนี้ก่อนอื่นนี่สดมากครับ
โอเค รถคันนี้ของเรานะคะจะมีความพิเศษก็คือว่า
ครับ ครับผม
เป็นรถ FRR สองร้อยสิบ Max Torque นะ
ใช่แล้วเป็น New FRR เป็นรถบรรทุกรุ่นใหม่นะครับ
New FRR นะคะซึ่งตัวนี้นะคะก็คือ เป็นรถที่ออกแบบมาเพื่องานลุยบ่อโดยเฉพาะเลยน้อย
ครับผม
อ่าเพราะว่าขึ้นชื่อว่าเป็นเจ้าพ่อแห่งบ่อดิน
<laughs> ใช่แล้วเพราะว่าตัวนี้เรื่องสมรรถนะแล้วก็เรื่องความสามารถในการบรรทุกน้ำหนักนะครับผมตัวนี้ถือว่าเยี่ยมมากครับผมอ่า
อ๋อ อ่า ใช่ค่ะ ตอนนี้นะคะก็คือเอ่อ เราบรรทุกหินบรรทุกหินมาจริงๆเลยด้วยนะ
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็ตัวนี้นะคะเป็นกระบะ
กระบะดำอ่า
ดับ นะคะตัวนี้ทำจากอู่พนัสนะคะ
ใช่แล้วครับ
ความยาวของกระบะนะคะอยู่ที่สี่เมตร
สี่เมตรครับผม
แต่ว่าความยาวชัสซีอยู่ที่สี่เมตรสี่เมตรสองหรือว่าสี่เมตรยี่นั่นเองนะคะ
อ่าใช่ครับผม
ตัวนี้ก็คือ
แล้วก็จุดเด่นของรถรุ่นนี้มีอะไรบ้างครับพี่ออย
โอ้เยอะมากเลยน้อยซึ่งตัวนี้นะคะเป็นรถรุ่นใหม่นะคะเป็นรถรุ่นใหม่ของเราที่เพิ่งเปิดตัวมาไม่นานนี้เองอ่ะไปดูง่ายๆข้างหน้ากันก่อนปะ
ครับ ใช่ครับผม อ่า
หลักๆแล้วนะคะก็คือจะมีการเสริมความหล่อให้กับรถนะ
ครับ วันนี้อ่าถ้าภาพและเสียงไม่ชัดเจนยังไงก็ต้องขออภัยนะครับ
แต่เมื่อกี้เราลืมเช็คเสียงจากภาพหรือเปล่า
<laughs> อ่ะดูดูจากสภาพการไร้นะครับตอนนี้มากับสายฝนจริงๆอ่ะไหนๆเราก็ไลฟ์แล้วไปกันเลยครับ
เราลืม ใช่เลยนะคะตอนนี้ก็ ไปเลยโอเค
<laughs> มีอะไรบ้างมีอะไรบ้าง
มาทางนี้
เออ
วันนี้นะคะของเราเนี่ยมีการออกแบบแน่นอนเลยก็คือแปลงโฉมหน้าของเราให้หล่อขึ้น
<laughs> ครับ ครับ เออ
หล่อขึ้นไปอีกหนึ่งเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้านะคะที่เป็นสี
เออ
matte silver นะคะ
เออ
นี้หรือว่าภาษาชาวบ้านก็จะเรียกว่าสีเงินด้านนั่นเองตัวนี้นะคะซึ่งเสริมความหล่อแล้วก็ยังเสริมในเรื่องของความปลอดภัย
อ่า เออ
เวลาที่มีรถวิ่งสวนเข้ามานะคะตรงนี้ก็คือจะเพิ่มในเรื่องของความปลอดภัยเพราะว่ามันจะสะท้อนแสง
อ๋อ
และในเรื่องของนี้เราจะเป็นรถสวนเข้ามาหรือว่าจะเป็น
อ่ะพี่ออยมาชี้ฝั่งนี้มามาชี้ฝั่งนี้เห็นเห็นได้ชัดนะ
อีซูซุ แอล อี ดี Tech นะก็คือจะมีใช่เลยก็คือเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะก็คือตรงเนี้ยก็คือเป็นไฟหลอดไฟต่ำไฟสูงเนี่ยจะเป็น
อ๋อที่เปลี่ยนมาใหม่ ครับ
แอล อีดี
อ่า
นะคะแล้วก็
อ่า
พร้อมไฟหรี่ที่เป็น แอล อี ดี ตรงนี้นะคะเพิ่มความสว่าง
อ่าอ่าอ่า ครับ
นะคะก็คือส่องได้ไกลได้ตรงแล้วก็ได้ชัด
อ่าโอเค
พร้อมกับฝนไปแล้วนะคะ
ครับ
แล้วก็มีคิวให้น้องเขาด้วยนะตรงนี้นะคะถ้ามองด้านในนี่จะเห็นเป็น
<laughs>
texture ที่เป็นสีเงินสวยมากเลยน้อยนะคะ
อ่า อ่าอ่าอ่าเดี๋ยว
นี่แล้วก็ตรงนี้นะคะก็คืออ่านอกจากนี้ก็จะมีนี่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 
ครับ
นี่กระจก
ตัวไหน
นี่
กระจกไม้
นะคะ
เป็นยังไงดียังไงครับ
มันบานใหญ่ไง ก็มีกระจกส่องด้านหน้าให้ด้วยนะคะตรงนี้ก็คือจะเพิ่มความปลอดภัยให้ด้วย
อ๋อ เอ๊ะทำไม โทษนะครับพอดีผม ดูไลฟ์ไม่ได้ครับท่านผู้ชม อ่าทีมงานครับไลฟ์ขึ้นไหมครับ ขึ้นไหมอ๋อโอเค <laughs> เช็คก่อนครับเพราะว่าสัญญาณ
โอเค
กลัวสัญญาณจะไม่ไม่
เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะพูดฟรีไงเดี๋ยวจะพูดฟรี
เออ เออเช็คสัญญาณหน่อยทักทายท่านผู้ชมด้วยก็ได้นะพี่ออย
เนาะ อ่ะสวัสดีค่ะทุกท่านสวัสดีค่ะทุกท่านฝนไปแล้วนะทุกท่านไปหรือยังคะยังอยู่กับเราใช่ไหมยังอยู่นะยังอยู่นะอ่าโอเคเมื่อกี้นี้เราพูดถึงการออกแบบภายนอกแล้ว
ยังอยู่ยังอยู่ อ่ะฮะ
นะคะ
ครับ
เดี๋ยวเราไปดูเรื่องของเรื่องของ
ครับ ตัวกระบะอ่าอ่ะเดี๋ยวให้กล้องเขามาใกล้ๆหน่อยครับมา
ตัวกระบะก่อน อ่า เมื่อกี้พูดไปแล้วนี้แหละ อันนี้
<laughs>
เมื่อกี้พูดไปแล้วว่าคันนี้นะคะก็คือตัวถังของเราเนี่ย
ครับ เป็นกระบะดำ
ตั้งเป็นกระบะดำนะคะมาจากอุทนัสนะคะความยาวกระบะอยู่ที่สี่เมตร
ใช่ครับ
แต่ทีนี้ตรงเนี้ย
อ่า ครับ
จะไม่พูดไม่พูดถึงไม่ได้เลยเพราะว่าเป็นกิมมิคของรถ
ครับ รถรุ่นนี้เลย
เลยเอออยู่ตรงไหนนะ
อ่า เครื่อง ดี เอช ซี ใหญ่เฟืองท้าย
ใหญ่มาก
ใหญ่มากในวงการตัวนี้เขาเรียกว่าเฟืองท้าย F นะครับผม
นะคะ
อ่า หรือว่าเป็นเฟืองท้ายขนาดใหญ่นะครับ
ซูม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 
อ่า
นี่
ครับ
ตรงนี้นะคะเครื่องใช้
อ่าแล้วก็ แล้วอัตราทดตัวนี้ถือว่าทำได้ดีมากออกแบบมาได้ดีมากรอบจัดมากด้วยอัตราทดเฟืองท้ายอยู่ที่เท่าไหร่พี่ออย
อัตราทดอยู่ที่ หกจุดหนึ่งสี่สาม นะคะได้ยินเสียงไหมคะ
อ่า
หกจุดหนึ่งสี่สาม
ครับผม
นะคะ ซึ่งเป็นอัตราทดที่ออกแบบมาให้พละกำลังที่สูงมาก
ใช่ครับ
เหมาะสำหรับการปีนบ่อโดยเฉพาะนะคะ เพราะว่าให้เขาเรียกว่าเวลาเราปีนไต่ทางทางชันเนี่ยได้สูงถึง
อ่า ครับ
สามสิบห้าจุดเจ็ด องศาเลย
อ่าเดี๋ยววันนี้เราจะทดลองปีนไต่ทางชันด้วย
ใช่ ใช่ถือว่าเป็นเป็นการปีนไต่ทางชันที่สูงที่สุดในบรรดารถระดับเดียวกัน
อ่า อ่า
อา
โอ่เค แล้วก็วันนี้เห็นพี่ออยบอกว่านอกจากเรานำรถมาโชว์แล้ว เรายังมีลูกค้า
แน่นอน
ที่ request เข้ามา
ถูกต้องค่ะ
ว่าอยากขอทดลองขับ
วันนี้ไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนนะคะเพราะว่าออยกับน้อยไม่เคยทำอะไรที่มันธรรมดา
ครับ ใช่แล้ว
เราเราจะทำรถเฉพาะพิเศษแล้วก็คลิปก็จะเป็นคลิปพิเศษนะคะ
อ่าฮะ
ซึ่งในวันนี้นะคะ ความพิเศษของเรานั่นก็คือ เรามีลูกค้านะคะ ที่เป็นคนพิเศษของวันนี้แหละนะคะ ลูกค้าเนี่ยอยู่ที่พื้นที่อำเภอโนนดินแดงนะคะ
ไอดังนะโอเค
เป็น เป็นผู้ใหญ่บ้าน
อ๋อ
อ่า เป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านนะคะและปัจจุบันท่านก็คือทำประกอบธุรกิจหลายอย่างนะคะ
ครับ อ่ะโอเค ครับ
ทีนี้นะคะ เดี๋ยวพบกับท่านเลยดีกว่าเนาะว่าวันนี้
ได้ได้เดี๋ยววันนี้เราขอเชิญทางคุณลูกค้าชื่อคุณอะไรนะครับคุณนาย
ชื่อผู้ใหญ่ประสิทธิ์ค่ะ
อ๋อมามามาเดี๋ยว
อ่า เดี๋ยวขอเรียนเชิญพี่ผู้ใหญ่ประสิทธิ์เลยค่ะ
<laughs> มามาเดี๋ยวแนะนำกันหน่อยครับ
มาค่ะตบมือตบมือตบมือ
<laughs> อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวเดี๋ยว
สวัสดีค่ะพี่ผู้ใหญ่สวัสดีค่ะ
อันดับแรกเดี๋ยวผมติดไมค์ให้ลูกค้าก่อนแล้วกัน
โอเค
อ่ะโทษทีนะครับ โอเค มา
มาทางนี้ค่ะ
โอเคครับเข้าซีนเราหน่อย
ครับผม
เขินไหมคะเขินไหม
<laughs> ไม่เกินครับ
เขินนิดหน่อย
อ่ะก่อนอื่นต้องขออนุญาตให้ทางลูกค้าแนะนำตัวสักหน่อยครับ
ครับผมชื่อประสิทธิ์เฉลิมชาตินะครับนะอยู่ที่หมู่สองตำบลส้มป่อยนะครับนะก็ได้
อ๋อ ครับ
สนใจนะครับรถบรรทุกนะครับนะก็เลยติดต่อคุณโอยประสานงานกัน
ครับ อ๋อ ครับ
นะครับว่า
อ๋อ ได้ แล้วก็วันนี้เห็นบอกว่าทางคุณประสิทธิ์อยากทดลองขับรถบรรทุกรุ่นใหม่ของเราด้วย
ใช่ครับอยาก
อยากดูในเรื่องของสมรรถนะ
ใช่ครับ
อ่า เกี่ยวกับการใช้งานจริงอะไรจริงเนาะเดี๋ยววันนี้
ครับครับ
เดี๋ยววันนี้คุณประสิทธิ์จะได้ทดลองขับจริง โดยที่แซวให้ทางพี่ออยนะครับ ขึ้นรถไปด้วยเนาะอ่า
อ่าโอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เชิญช่างภาพขึ้นข้างบนแล้วก็เดี๋ยวพี่เดี๋ยวผู้ใหญ่ประสิทธิ์จะเป็นคนขับรถ
ครับ
นะคะ
อ๋อ
มั่นใจไหมคะ
มั่นใจครับ
โอเค
โอเค ต้องอย่างนี้
<laughs>
<laughs> เอามา เดี๋ยวเชิญเลย เดี๋ยวผม
เชิญครับ
ไป
เปิดรถให้
มามา
อ่ะ เดี๋ยวผู้ใหญ่ขึ้นขึ้นก่อนครับผม
<laughs> ครับ
อันนี้เป็นไง รถรุ่นใหม่เราหัวข้างใน
สวยครับอืมครับผม
สวยเนาะเดี๋ยวผมแนะนำให้คาดเข็มขัดสักหน่อยแล้วกันนะครับ
ครับผม
โอเค
มาลูก
เดี๋ยวเราจะวนไปตามที่ ตามเส้นทางที่เรา survey ไว้นะครับเนาะ
ครับผม
อ่ะวันนี้ เช็คดูในเรื่องของระบบเบรกนะครับแล้วก็ระบบความปลอดภัยกันสักนิดหนึ่งเนื่องจากวันนี้เซอร์ไพรส์มากๆนะครับมีฝนฟ้าที่ตกลงมานะครับยังไงก็ขอให้ทีมงานแล้วก็ลูกค้าขับขี่รถอย่างปลอดภัยนะครับ
<laughs> ครับผมครับ
ไป
โอเค ไปได้เลยค่ะผู้ใหญ่ค่ะ พร้อมนะคะอ่ะ ทีนี้นะคะเห็นไหมคะว่าห้องโดยสารของเราเนี่ยกว้างขวาง
ครับ
กว้างขวางนั่งสบายมาก แล้วก็มาพร้อมกับ อุปกรณ์อำนวยความสะดวกอย่างครบครัน ระวังรถด้านซ้ายด้วยนะคะ นี่นะคะของเราเนี่ยเป็น นี่ค่ะ อันดับแรกเลยก็คือจะเป็นในเรื่องของ กระจกนะคะอ่าตรงเนี้ยก็คือควบคุมด้วยเป็นกระจกไฟฟ้านะคะ ไม่ใช่กระจกมือหมุนนะ เป็นกระจกไฟฟ้าพร้อมเซ็นเซอร์ล็อกนะคะ เวลาพี่ผู้ใหญ่เนี่ยจะเอื้อมมือมาไม่ใช่สิเวลาเราจะเปิดกระจกฝั่งซ้าย ไม่ต้องเอื้อมตัวมาฝั่งซ้ายนะคะ สามารถที่จะควบคุมได้จากจากฝั่งด้านขวาได้เลยนะ แล้วก็พวงมาลัยนะคะพวงมาลัยตัวนี้นะเป็นพวงมาลัยที่ออกแบบมาเป็นพิเศษนะคะอ่านี่เห็นไหมคะ โอ้โห
โอ้โหแรงครับแรง
รถมันแรงมากเลยนะคะ อ้าวโอ้โห
บรรทุกหนักนะครับสิบตันนะครับ
นี่นะคะไม่ใช่รถเปล่านะ เป็นรถบรรทุกนะคะ ตัวรถรวมหนักบรรทุกเนี่ย ประมาณ สิบห้า ตันกว่าๆเลยเนาะแล้วความรู้สึกที่เราได้ขับครั้งแรกนะคะ เข้าเข้าเกียร์เป็นยังไงบ้างคะ
โอ้ดีครับคล่องดีครับอืม
ออกตัวดีไหมพี่
ครับเดี๋ยวตีดี
ออกตัวดีมากเนาะนี่แล้วก็นอกเขาเรียกว่าออกแบบ ตัวสมรรถนะรถของเรารุ่นนี้นะคะ ให้สมรรถนะนะคะ สูงสุดเนี่ยแรงมาอยู่ที่ สองร้อยสิบ นิวตันเมตรนะ ที่รอบ สองพันหกร้อย รอบต่อนาทีนะคะ รอบมาเร็วแรงนะคะ ออกตัวดีเร่งแซงดีนะคะ ประหยัดน้ำมันอ่ะเดี๋ยวเราจะค่อยๆลงเนินนะคะ
ครับอันนี้ลงเนินนะครับนี่เนินชันมากนะครับ
อ่าตอนนี้เราอยู่ที่ ตอนนี้เราอยู่ที่เขื่อนลำนางรองนะคะ ก่อน ตรงนี้เหรอ ตรงนู้น ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นนิดนึงค่ะลงไปนิดนึงนิดเดียว โอเค ลงไปข้างล่าง
ภาพมาแล้วครับ
โอเค
อืม
โอ้โหวันนี้เราเจอแบบทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝนตกนะพี่เนาะเมื่อกี้ก็สัญญาณหายนะคะตอนแรกตั้งท่าว่าจะไปยูเทิร์นตรงนู้นหน้าวิทยาลัยเทคนิค
อือฮึ มีสัญญาณหาย
ได้แต่ลงใต้สันเขื่อนนี้ก็ไปแล้วสัญญาณนะคะ โอเคไม่เป็นไรนะคะ เมื่อกี้นี้นะคะ เราก็พาคุณพี่ประสิทธิ์นะ ไปทดลองขับรถลงเนินแล้วก็ปีนขึ้นมาเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้แรงดีครับ
แรงดีเห็นไหมแรงไม่ตกเลยใช่ไหม
ครับ ขึ้นขึ้นแบบใส่เกียร์หนึ่งนี่ขึ้นเรื่อยๆครับไม่ต้องเร่งครับอืมปล่อยคลัตช์เฉยๆขึ้นได้เลยครับ
โอ้นี่เห็นไหมแค่แค่ปล่อยคลัตช์เฉยๆใช่ไหม โอ้นี่เห็นไหมขนาดบรรทุกสิบตันนะเฉพาะเนื้อนะเฉพาะของนะสิบตันนะคะ
สิบตัน ครับ ก็สิบตัน
เป็นอันเป็นเขาเรียกว่าถูกอกถูกใจไหมพี่พอใจเลยเนาะ
ถูกครับชอบครับอ่า
เราตัดสินใจไม่ผิดเลยใช่ไหมคะที่เลือกรถรุ่นนี้นะคะเมื่อกี้นี้เล่าไปก็ยังเล่าไม่หมดหรอกและจริงๆรถรุ่นใหม่รุ่นนี้นะคะ
ใช่ครับ ครับ
นอกจากความพิเศษก็คือการออกแบบมาใส่ในเรื่องของความสะดวกสบายนี่นี่นี่ นี่เลยซูมซูมตรงนี้ให้หน่อยนะคะ ก็คือจะเป็นไฟ แอล อี ดี เปิดตรงนี้ค่ะ น่า นี่ค่ะเห็นไหมเป็นหลอด
อือฮึ
แอล อี ดี นะคะที่ให้ความสว่างบนห้องในห้องโดยสาร เวลาพี่ผู้ใหญ่นะคะเซ็นเอกสารเอกสารเซ็นชงเซ็นเซ็นเช็คนะคะสามารถที่จะเปิดไฟนี้ได้เลย แล้วก็ตรงเนี้ยมีจะมีไฟ ยู เอส บี นะคะเป็นที่เสียบชาร์จโทรศัพท์ได้อีกด้วยนะคะ ตรงนี้วางโทรศัพท์นะคะ ตรงนี้นะคะอ่าแล้วก็เนี่ยค่ะแล้วก็เสียบสายไฟตรงนี้ได้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะมีไฟ ยู เอส บี เนี่ยยี่สิบสี่ แอมป์นะคะ หรือว่า ห้า โวลต์นะ โอเค แล้วก็เอ่อ เดี๋ยวเราจะลงจากรถ ลงจากรถนะ เราจะลงจากรถแล้วนะคะ โอเคค่ะ อ่ะ เดี๋ยวไปดูตรงอื่นเพิ่มเติม เดี๋ยวไอจะพาพี่ไปดูเรื่องของ สมรรถนะอย่างอื่นเพิ่มเติมสักเล็กน้อยนะคะไป
อ่าเยี่ยมมากเยี่ยมมากเยี่ยมมาก
สุดยอดค่ะ
ขับคนขับพี่ประสิทธิ์แกฝีมือดีนะเดี๋ยวเดี๋ยวเชิญเชิญหน้ารถหน่อยเชิญหน้ารถหน่อย
ค่ะ โอเค
<laughs> เดี๋ยวขอสัมภาษณ์นิดนึงนะครับ เป็นไงครับตื่นเต้นไหมครับ
โอ้ตื่นเต้นครับเวลาขึ้นมา
ตื่นเต้นนิดนึงใช่ไหม
<laughs> อ่า
<laughs> เพราะว่า ว่าบางทีเราต้องสร้างความคุ้นเคยกับรถรุ่นใหม่ด้วยเนาะในไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเข้าเกียร์
ใช่ครับใช่ ครับ
อ่าการปล่อยคลัตช์ปล่อยอะไรต่างๆใช่ไหมแรกแรกแรกๆตอนออกตัวรู้สึกว่าจะจะปล่อยคลัตช์อ่าช้าไปหน่อยนึงอ่าแต่พอได้ขับได้ได้ลองขับแล้วอะไรแล้วโอเครู้สึกอ่าประทับใจไหมครับ
ครับครับ ใช่ครับอ่า โอเค ประทับใจครับประทับใจฮะการออกตัวนิ่มนะครับแล้วก็วิ่งเกียร์สูงก็ได้สบายอ่านะ
อ๋อเยี่ยมมากเยี่ยมมาก อ่า
อ่านะคะ
ครับนะ สิบตันนะวิ่งเกียร์สี่เกียร์ห้าแบบ
แล้วการเบรกเป็นไงบ้างพี่การเบรก
นะโอ้เบรกอยู่ดีมากครับเป็นเบรกทิฟฟี่ครับ
ดีมาก อ๋อ
ระบบเบรกของเราเป็นแบบจิฟฟี่นะคะก็คือเป็นลมดันน้ำมันนะคะ
ครับ
อ่าหรือ
แล้วก็
ครับครับ
ว่า
แยกสองวงจรอิสระด้วย
ใช่หรือว่า Air over Hydraulic ในภาษารถครับก็
ใช่ค่ะ
ครับครับ
สร้างความมั่นใจแล้วก็หวังว่าทางคุณประสิทธิ์จะ แนะนำบอกต่อกับลูกค้าที่ยังไม่เคยใช้ยังไม่เคยขับเนาะโอเค
ใช่ครับใช่ใช่อ่า
ได้ครับเยี่ยมมากวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณประสิทธิ์ด้วยนะครับ
ครับครับผมครับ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 
ขอบคุณแล้วเหรอ
โอเคครับ
ครับครับไปเลยครับ
คุณค่ะยังไม่ได้เล่าความรับประกงรับประกันเลยนะนี่นะ
อ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวผมกับทางคุณออยจะขออนุญาตแนะนำเกี่ยวกับรุ่นรถต่ออีกสักนิดหนึ่ง
อ่าพูดพูดให้ฟังหน่อย
โอ
เชิญครับ
แล้วกัน
เคค่
เชิญครับครับครับผม
อ่าวันนี้ขอบคุณมากเยี่ยมมากเยี่ยมมาก
ะ
ครับครับครับผม
ครับอ่ะเดี๋ยวผมขอยึดไมค์ผมคืน
<laughs>
โอเคเดี๋ยวเชิญเชิญพักผ่อนตรงห้อง
<laughs> โอเค ครับ
grand ballroom ของเราก่อนนะคะ
<laughs> เป็นยังไงพี่อ๋อยได้ขับได้ทดลองขับไปกับลูกค้า
ตื่นเต้นค่ะ
ตื่นเต้นใช่ไหม
ใช่ค่ะเพราะว่าผู้ที่ผู้ใหญ่ก็บอกว่าแกยังไม่เคยขับรถรุ่นใหม่เลย
อ่าครับ
อ่าแต่ก็คือเคยขับรถรุ่นรุ่นเดิมๆของแกนะคะก็คือเป็นเป็นรถตัวเดิม
อ่า อ่า อ่าโอเค
อ่าก็ตื่นเต้นเล็กน้อยแต่ว่าเรามั่นใจในสมรรถนะของรถแล้วก็มั่นใจในเรื่องของความเขาเรียกว่าฝีมือเก๋าๆของผู้พี่ผู้ใหญ่นี่แหละก็สบายใจค่ะแล้วก็
ได้ ใช่ครับ อ่าโอเคโอเค
แน่นอนเรามั่นใจอยู่แล้วว่ารถเรานี่สุดยอดนะคะ
ครับอ่ะ
นอกจากนี้นะคะเรา
นอกเหนือจากนี้เนื่องจากสมรรถนะที่ดีแล้วเรายังมีอะไรให้ลูกค้าอีกครับพี่ออยอย่างเช่นเรื่องการรับประกันของตัวรถ
อ่าแน่ อ่าโอเคแน่นอนตัวนี้มันเป็นส่วนที่สำคัญเนาะซื้อรถไปแล้วก็ต้องมีการรับประกันถูกไหมคะ
อ่า ครับ
การรับประกันของเรานะคะรับประกันห้าปีไม่จำกัดระยะทางค่ะเซลน้อย
ห้าปีไม่จำกัดระยะทาง
ห้าปีเลยห้าปีและนอกจากนี้นะคะในช่วงระยะระยะระยะที่เราดูแลกันอยู่เนี่ย
ครับ อ่า
จะมีในเรื่องของส่วนคูปองส่วนลด
อ๋อ
การบำรุงรักษาให้นะคะ
ครับผม
ถึงหกสิบเดือน
อ่าโอเคเดี๋ยวขอขยายความนิดนึงครับก็นอกเหนือจากการรับประกันตัวรถห้าปีไม่จำกัดระยะทางแล้วทางอ่ารถบรรทุกใหม่อีซูซุนะครับเราก็ยังใส่ใจในเรื่องการดูแลรักษารถเราก็ต้องมีอ่าเป็นเราทำเป็นคูปองส่วนลดให้ลูกค้าเวลานำรถมาเข้าศูนย์บริการนะครับเราก็จะมีคูปองส่วนลดให้ยาวถึงห้าปีหรือสองแสนกิโล
อ่า ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ กิโลแล้วแต่อย่างใดอย่างหนึ่งก่อน
อ่าใช้แล้วแต่อย่างใดอย่างหนึ่งใช้กันคุ้มๆใช้กันยาวๆไปเลย
ใช่ค่ะ
ครับแล้วก็ถ้าลูกค้าสนใจอยากออกรถบรรทุกเหรอพี่อ๋อยต้องทำยังไงบ้างตอนนี้เรามีเงื่อนไขโปรโมชั่นแคมเปญอะไรยังไงบ้างครับ
อ่าโอเค ในเรื่องของการออกรถไม่ยากเลยค่ะก็คือสามารถออกได้ทุกอาชีพนะเซลน้อย
ครับ อ่า
ไม่เคยมีรถบรรทุกมาก่อนก็สามารถออกได้ไม่ยากหรอกนะคะ
อ่า
โดยที่เราจะมีแคมเปญให้นะคะช่วยเหลือลูกค้าไม่จะเป็นดาวเริ่มต้นที่
ครับ
ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าคิดค่าไม่ออกสมมติว่าราคารถอยู่ประมาณล้านปลายๆ
อืม อ่า
ดาว ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ใช้เงินอยู่ประมาณ ห้า หกถึงเจ็ดหมื่นแค่นั้นเองนะคะ
อ่าประมาณนี้ครับผม
อ่าโดยประมาณนะคะแล้วก็ส่งนานสุดนะคะเจ็ดสิบสองงวด
ครับ อ่า
อ่าแล้วยังมีนะคะขับฟรีเก้าสิบวันให้เลือกอีกด้วยนะ
เอออันนี้ชอบอันนี้ชอบ <laughs> เพราะว่าเพราะบางคนเราเราเตรียมเงินก้อนหนึ่งมาออกรถแล้วทีนี้เราก็ต้องเอารถไปใช้งานแล้วก็เราก็ต้องหาเงินดาวน์คืน
แล้วก็ ถูก
ผมว่านะเก้าสิบวันหรือสามเดือนเนี่ย
มีช่วงเวลาหายใจไหม
ใช่ใช่เก้าสิบวันหรือว่าสามเดือนนี้ผมว่ารถคันนี้ยังสามารถเอาไปทำเงินทำกำไรให้ท่านได้อีก
เอ อ ใช่เพื่อ
ผมมองว่าอ่ะถ้าผมออกรถใช้เงินประมาณห้าหมื่นเนี่ย
เออ
<laughs> สามเดือนผมว่าผมได้ทุนคืน
ถูกค่ะได้ได้เงินดาวได้เงินดาวคืนแล้ว
<laughs> อันนี้ก็เป็น ใช่ใช่อันนี้อันนี้ก็เป็นแคมเปญที่ดีอย่างต่อเนื่อง
ไหมล่ะเออ ออกแบบมาช่วยเหลือลูกค้าโดยเฉพาะเลยเพราะว่าบางคนแบบสงสัยว่าอุ้ย
ใช่ครับ ครับ
รถราคาตั้งหลายล้านเลยต้องใช้เงินตั้งเป็นแบบห้าหกแสนแน่ๆเลยจริงๆไม่ใช่นะคะ
อ่า ครับครับ
ดาวเริ่มต้นใช้เงินหลักหมื่นหลักแสนต้นเราก็มี
ครับ ครับ ครับได้เลยแล้วก็ตอนนี้รถใหม่
เนาะ
ISUZU FRR ทุกรุ่น นะครับเราก็จะมีแคมเปญส่วนลดให้ลูกค้านะครับเป็นเป็นส่วนลดบัตรกำนัลให้ถึง
เออใช่
สามหมื่นห้าพัน บาท
อ่า
สำหรับลูกค้าที่จองรถ
ที่ ในเดือนนี้
ภายในเดือนกรกฎาคมนี้
ถูกต้องค่ะ
อ่า
แล้วอันนี้นะคะเป็นส่วนลดน้ำจิ้มนะ
ครับ
จริงๆเรายังมีซับในอีกนะคะ อันนั้นก็คือถ้าเกิดอยากจะรู้เคล็ดลับหรือว่าส่วนลดพิเศษ
ครับ อ่า ครับ
สามารถ call in นะคะมาหาเซลล์ออยเซลล์น้อยได้เลยนะคะ
ครับ ครับเอาเอาฝากฝากหน่อยเอาเบอร์โทรคุณออยเบอร์อะไรครับ
เบอร์ของออยเบอร์กล้องไหนคะ
เอาเอากล้องนี้อ่าโอเค
กล้องนี้นะโอเค เบอร์ของออยนะคะเอ่อออยอีซูซุคิงยนต์สาขานางรองนะคะเบอร์โทร
ครับ
ศูนย์ แปด เก้า สี่ หนึ่ง หนึ่ง เก้า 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 แปดนะคะ
ครับผมแล้วก็ติดต่ออีกช่องทางออนไลน์มีช่องทางไหนบ้าง
ช่องทางออนไลน์ของออยก็จะมีช่องเพจนะคะ
ครับ
ออยอีซูซุคิงยนต์ขายรถอีซูซุบุรีรัมย์โคราช
ครับอ่า
แล้วก็ช่อง TikTok ด้วยนะคะออยอีซูซุคิงยนต์นะคะ
อ๋อ TikTok ต้องเต้นให้ดูไหม
เต้นได้ค่ะ
<laughs> โอเคมี Facebook Page มี TikTok
ใช่
อ่าแล้วก็มี ไลน์ แอด
YouTube มี YouTube ด้วยอ่าใช่นะคะฝากติดตามออยด้วยนะคะ
อ่ามี มี YouTube ด้วยอ่าโอเคครับผม ครับผม
แล้วก็เซลล์น้อย
ครับสำหรับของเซลน้อยเองก็อ่าอยู่ที่สาขานางรองกับคุณออยนะครับเบอร์ติดต่อก็ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด สอง แปด สอง สอง หก สี่ หรือว่าจะเข้าไปพูดคุยกันที่เพจ ของเซลน้อยอีซูซุคิงยนต์ก็ได้นะครับก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ผลงานของเราด้วยเราเต็มใจดูแลลูกค้าทุกท่านทุกกลุ่มอาชีพนะครับด้วยความเป็นมืออาชีพและก็ประสบการณ์ขายของเรานะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็เช่นเดียวกันนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดที่อยากจะทดลองขับแบบพี่ผู้ใหญ่นะคะสามารถติดต่อพวกเราทั้งสองคนมาได้เลยนะคะ
อ่าครับ ครับผม
ทดลองขับฟรีบรรทุกจริง
อ่า
วิ่งเส้นทางจริงๆได้เลยนะคะ
ครับ ครับ
นอกจากจะดูเรื่องของสมรรถนะการปีนไต่แล้ว
ครับ
เรายังสามารถดูในเรื่องสมรรถนะการประหยัดน้ำมันได้อีกด้วยว่า
อ่า
อีซูซุเขาบอกว่ารถเขาประหยัดน้ำมันเนี่ยมันจริงไหม
อ่า
ไหนเอาตัวเลขมาดูซิอันนี้มามาทดสอบกันได้เลยนะคะ
อ่าอ่า ได้ครับเพราะว่าเรามีทีมงานหลังบ้านคอยดูแลลูกค้าแล้วก็ให้ความมั่นใจของเราด้วยนะครับ
ใช่ อ่ะแล้วก็ขอฝากอีกเรื่องหนึ่งก็คือท่านผู้ประกอบการที่มีรถหลายคัน
ครับ
มีคนขับหลายคนแต่ว่าเฮ้ยปวดหัวมากเลยกับไอ้คนขับที่บางทีเขาก็ อาจจะมีในเรื่องของ ความรู้ในการขับรถเนี่ย
ครับ
เราตรงนี้ถ้าต้องการที่อยากจะให้เราเข้าไป
อ่ามีปัญหาเกี่ยวกับ
อบรม
อ่าการใช้งานรถอ่าหรือว่าคนขับขับรถแล้วอ่าเข้าใจไม่เข้าใจตรงไหนก็ตามเราก็ยังมีทีมงานคอยเข้าไปอบรมพนักงานขับรถให้ท่านครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะติดต่อพวกเรามาได้เลยถ้าอยากให้เราไปอบรมให้
ครับก็ถือว่าครบครันในเกี่ยวกับการบริการของรถบรรทุกอีซูซุนะครับ
ฟรีนะ ใช่ค่ะ
โอเค
โอเคสำหรับคลิปนี้
ไลฟ์นี้
สำหรับไลฟ์นี้ไม่ใช่คลิป
ครับ <laughs> ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับก็ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทางเราด้วยแล้วก็ฝากติดตามช่องหลักของเราด้วยที่กำลังไลฟ์อยู่นี้นะครับ
รถบรรทุกอีซูซุคิงยนต์นะ
คิงยนต์อ่าครับฝากกดติดตามด้วยนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะเดี๋ยวจะเอาหินไปเทจะหินไปเทไปดำโอเค
ครับสวัสดีครับ ได้ได้ได้เยี่ยมมากครับ
ขอบคุณค่ะ
<laughs>
ท้าทุกความสำเร็จใหม่ ISUZU FRR.